ผู้ชนะสิบทิศตอนที่สองร้อยหกสิบเก้า กลซ้อนกล แล้วเจเด็จก็แนะให้สมิงสอตุดบ่ายเบี่ยงเสียอย่าตามเสด็จแลว่า ครั้งนี้เป็นทีข้าพเจ้า จะช่วยเจรจาการสำคัญให้ท่าน แต่เบงชเวตี้เจ้าอยู่หัวแห่งเรานั้น ก็เป็นคนวู่วามอยู่ หากรู้เรื่องนี้แล้วผิอยู่ใกล้ ลางทีมิทันจะหว่านล้อมชี้แจงอย่างอื่น จะทรงพิโรธกำเริบวู่วามเป็นอันตรายแก่ท่านซะก่อน ฉะนั้นจึงจำเป็นทูลแต่ในที่ไกล สมิงสอตุดคิดว่าบุเรงนองเอื้อตัวโดยจริงกระนั้นก็ยินดียิ่งอยู่ จึงอุบายทำป่วยเสียมิได้ตามเสด็จโดยหน้าที่อันควรแห่งตัวแลสมิงสอตุดก็จดหมายบอกไปถึงชูรักตัวให้รู้แลว่าครั้งนี้ถึงตะเบงชเวตี้ผัวท่าน จะวู่วามโกรธสถานใดก็อย่าตระหนกเลย ด้วยบุเรงนองหลงกลเป็นพรรคพวกทำการให้เราเต็มแรงอยู่ มุกอายก็คลายใจตามคำชูรักแจ้งมา ครั้นออกมาถึงชายทุ่งหันสวัสดีที่ประทับแรมแล้ว พระอัครมเหสีและมุกอายนางสนม ก็ยังอยู่แต่พลับพลาที่ประทับ พระเจ้าอยู่หัวกับบุเรงนองนั้นเพลากลางวันก็รุดไปในป่าลึกแลเพลานั้นลุคราวกล้างามแล้ว ช้างป่าพอใจออกกินข้าวในนาชาวบ้าน เพลาราตรีก็พากันมาจากป่าสูง สะดวกสนุกแก่การคล้องยิ่งนัก และที่ประทับแรมนั้น ก็ตั้งอยู่ใกล้บึงใหญ่น้ำใสสะอาดแห่งหนึ่ง เจเด็จก็ให้หาเรือมามากแล้วลอยถวายไว้ สำหรับให้พระเจ้าอยู่หัวสำราญ เพลาราตรีข้างขึ้นเดือนแก่แล้ว ชาวบ้านใกล้เคียงที่นั้น ก็เอาการละเล่นขับร้องมาเล่นถวายให้พระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรณท้องน้ำที่บึงนั้น และกลางวันเพลาใดหากจอมคนอ่อนพระทัยมาแต่วันวาน ก็มักลงเรือน้อยลอยลำทรงเบ็ดกับบึงนั้น โปรดให้พี่เขยตามเสด็จในเรือน้อย สำหรับจะได้สนทนากัน อยู่มาวันหนึ่งจะเด็ดกระซิบแก่แม่นางพระอัครมเหสีว่า แต่ข้าพเจ้าได้ออกมาที่นี้ ก็สำแดงอัธยาศัยด้วยมุกอายให้เห็นว่าเอ็นดูอยู่ จึงกิริยาซึ่งดั่งนางทรายระแวงเชิงแต่ต้นก็ปราดไปสิ้น จะเจรจาสิ่งใดด้วยมุกอาย เห็นจะได้การอยู่ ฉะนั้นวันพรุ่งนี้ ข้าพเจ้าจักถ่วงมังตรามิให้ออกคล้องช้าง แล้วพระเจ้าอยู่หัวอยู่ว่าง คงเสด็จทรงเบ็ดร่วมเรือลำเดียวกับข้าพเจ้าดุจเคย นันทวดี ท่านจงแย่งลงร่วมเรือพระเจ้าอยู่หัว ข้าพเจ้าตามเสด็จมิได้ จะเอามุกอายไปด้วยข้าพเจ้าอีกลำหนึ่ง เจรจากันโดยเฉพาะได้ พระอัครมเหสีก็ว่า ข้าพเจ้ารับใช้ท่านทั้งนี้ด้วยความมืดมนอยู่ ท่านอ้างจะซ้อนกลสมิงสอตุดและมุกอาย ให้ข้าพเจ้าตามเสด็จ ข้าพเจ้าก็สู้ออกมา บัดนี้ได้รับคำสั่งเพิ่มเติมมาใหม่ จะได้รับปฏิบัติโดยมืดมนซ้ำอีกหรือ เป็นไรกับการจะสอบจะซักคนผิดผู้หนึ่งเท่านี้ ท่านมาทำอุบาย กระทั่งให้ข้าพเจ้าต้องแรมรอนออกมา เจเด็จก็ว่า ข้าพเจ้าสงสัย คนผู้นี้กระทำอุบายด้วยอย่างหนึ่ง จะซักมุกอายโดยซื่อเล่า หากคนทั้งสองรู้กันอยู่ ก็เกรงแต่จะไม่ได้ความจริง ข้าพเจ้าจึงหาโอกาสออกมาให้ปลอดโปร่งที่นี่ ทำทีว่ามีใจสวาทด้วยมุกอาย แล้วก็เสียใจ ซึ่งมุกอายมามีน้ำใจด้วยสมิงสอตุดเสีย ลางทีนางนี้ลังเลข้างข้าพเจ้าแล้ว ก็อาจได้ความจริง ซึ่งสมิงสอตุดมาเจรจาด้วยข้าพเจ้า แม่นางอัครมเหสีก็ฉุกโกรธแล้วว่า ข้าพเจ้าจะขอเอาให้พระเจ้าอยู่หัว ละที่ประทับแรมเสียในราตรีนั้น มิรู้ว่าซึ่งตัวมาพลอยเป็นหุ่นให้ท่านชัก เป็นอุบายอย่างหนึ่งนี้ เนื้อแท้ ท่านก็ปรารถนาจะทำการอย่างหนึ่ง ด้วยความขนองของตัวเอง มุกอายก็ซามกำดัด ทั้งถือกำเนิดเป็นชาวยะข่าย งามแผกหญิงเผ่าอิรวดีมอญพม่าแห่งเรา บุเรงนองท่าน มาจะมีหญิงงามอยู่หลายในกรรมสิทธิ์ แต่น้ำใจท่านก็คิดโลภใครได้คนงามแผกแบบไปมากกว่าบรรดาหญิงที่ท่านมีกรรมสิทธิ์ท่านจึงทำการนี้ และอ้างประโยชน์แห่งพระเจ้าอยู่หัวตบตาข้าพเจ้า เจดิตก็ว่ามุกอายเป็นสาวอิสระผีข้าพเจ้ายนรูปก็อาจมีน้ำใจหวั่นไหว อยากได้ไปตามธรรมดาชาย แต่นี้มุกอายคือนางในกรรมสิทธิ์ของตะเบงชเวตี้ ผู้มีคุณฝังเกล้า นันทวดี ท่านอย่าพูดประหนึ่งเสมอหญิงงามผู้หนึ่งเท่านี้จะทำให้ข้าพเจ้าทุจริตต่อพระเจ้าอยู่หัว พระอัครมเหสีฟังกระนั้น ความสัมพันธ์ภายในระหว่างตัวกับคนผู้นี้ เท็จจริงฉันใดมีอยู่ก็ไม่อาจต่อความให้ยาวด้วยจะพัวพันเข้าตัวจึงว่า ท่านว่าชนี้ข้าพเจ้าจะพูดอย่างอื่น จะกลายเป็นหมิ่นท่าน ไม่สุจริตต่อพระเจ้าอยู่หัว ก็จะสู้ก้มหน้ารับการนี้ไปทำ ท่านประพฤติปากไม่ตรงกับใจฉันใด ก็ให้เทพยดาเบื้องบนสาปท่าน ให้เป็นอันวิบัติแพ้ภัยตัวเอง จะเด็ดก็ว่าสาธุ แม่อยู่หัวท่านว่าชอบแล้ว แล้วบ่ายชายวันนั้นแม่นางอัครมเหสี ก็ทำการสมด้วยความคิดบุเรงนองทุกประการ จักรพรรดิพระเจ้าอยู่หัวนั้น เนื้อแท้ ก็ยินดีในอัธยาศัยนันทวดีเมียเอกยิ่งนัก หากขัดแต่เมียเอก ไม่ค่อยจะทอดตัวลงคลุกคลีสนุกขนองด้วยจอมคนเสียอีก จึงวันนี้นันทวดีแย่งลงเรือทรง มิให้บุเรงนองได้ตามเสด็จกรณี พระเจ้าอยู่หัวก็ทรงพระสวนแล้วร้องสัพยอกกับเจ้าเกลอว่า นันทวดีน้องสาวท่าน มามีน้ำใจแก่ข้าพเจ้าชนี้ เห็นทีข้าพเจ้า จะพ้นบาปเจ้าป่าเจ้าทุ่งที่นี้คงให้ข้าพเจ้าได้มีบุตร สืบสันตติวงศ์ต่อไปแม่นแล้วแม่นางอัครมเหสีต้องสัพยอกเป็นคำลึกที่น่าอดสูกระนั้น หน้ากำเพราะความโกรธแล้ว หากเห็นบุเรงนองสบตาเป็นเชิงห้ามไว้ ก็ไม่ได้ตอบด้วยพระเจ้าอยู่หัวแต่ผลักเรือน้อยลำทรงให้พ้นท่า แล้วและบนฝั่งนั้นมุกอายยืนอยู่ และยามเมื่อพระเจ้าอยู่หัวออกทรงเบ็ดด้วยบุเรงนองนั้น แม่นางอัครมเหสี ก็เสด็จด้วยมุกอายอีกลำหนึ่งเป็นปกติมา แต่ครั้งนี้สับคู่ชนี้ อันหนึ่งก็แจ้งการตื้นลึกทั้งปวงอยู่ ปิ่นหญิงคู่บุญพระเจ้าอยู่หัวก็อดเหน็บแนมด้วยน้ำใจหญิงไม่ได้เลยจึงว่า บุเรงนองท่านอย่าพลอยยิ้มด้วยคำพระเจ้าอยู่หัว แล้วทำท่าจะพูดเป็นไรไม่พูด ขอท่านจงพูดเถิด เพื่อปากไม่ตรงกับใจแล้ว เทพเจ้าจักได้บันดาลให้ท่านมีอันแพ้ภัยตัว เจ้าหนุ่มพี่เขยพระเจ้าอยู่หัวแจ้งทันทีว่า แม่นางอยู่หัวกระทบถึงเรื่องตัวจะเจรจาด้วยมุกอายฉะนั้น ก็แกล้งยั่วให้เป็นเรื่องสนุกเสไปเสียทางหนึ่งว่าเราสามก็คุ้นสนิทเหมือนกันและกันอยู่แล้ว เสมอการต้องมังตราล้อตรึงใจดำเท่านี้ นันทวดีท่านไม่ควรกระดากอาย ถึงกับต้องแซงโกรธเกรี้ยวกลบเกลื่อนกับข้าพเจ้า อันหนึ่งใต้เงาไม้ และเบื้องล่างลอยเรืออยู่กับน้ำนิ่งสะอาดดังนี้เมียผัว มาดว่าอยู่กันมาจนแก่ชราแล้ว ก็เห็นว่าจะอดเจรจาต่อกันเหมือนวันยังหนุ่มสาวเพิ่งเริ่มผูกสวาทมิได้ ท่านอย่าเกรงไปว่าข้าพเจ้าและมุกอายจะลอยเรือกลายไปใกล้ท่านกระทั่งแกล้งโกรธเลย จอมคนชอบพระทัยในคำของพี่ร่วมนมนักและวาดเรือน้อยออกเสียจากท่านั้นเอง เจเด็จก็ชวนเอาแต่ละแม่มุกอายลงเรือลำหนึ่ง แล้วคอนพายออกจากท่าที่นั้นดุดกันแลบุเรงนองไม่ได้วาดตามรอยพระเจ้าอยู่หัวที่ล่วงหน้าไป กลับตั้งหัวจะเบนข้ามไปเสียทางบึงด้านตะวันตกกระนั้นมุกอายก็ว่าเจ้ามหาอุปราชท่านตั้งใจจะทำดั่งว่า ไม่ไปทอดเบ็ดให้ใกล้พระเจ้าอยู่หัวและพระอัครมเหสีหรือ เจ้าหนุ่มไม่ได้ตอบคำนั้นกลับถามเอาด้วยสำเนียงกระโชกกระด้างว่า ท่านอยากจะอยู่ใกล้ตะเบงชเวตี้ผัวท่านผู้เดียวหรือ แต่ละเจ้าชาวยะข่ายก็ตกใจยิ่งนัก สำคัญเสียงข้างบุเรงนองคนมีอำนาจใหญ่ผู้นี้ฝักใฝ่ข้างพระอัครมเหสีเมียเอก ถามเอาโดยเสียงเกรี้ยวกระนี้ ชรอยจะคิดเสียว่าฝ่ายตัวมีใจริษยาซึ่งเมียเอกตามเสด็จใกล้ชิดพระเจ้าอยู่หัว มุกอายร้อนตัวชนี้ก็ว่า ข้าพเจ้าไม่ได้มีหมายดุจท่านคิด เจ้ามหาอุปราชท่านอย่ากินใจเลย พระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์นั้น มาดว่าผู้หนึ่งคือผัว และผู้หนึ่งคือเมียใหญ่สำหรับข้าพเจ้าก็ดี แต่ข้าพเจ้าก็รำลึกเอาหนึ่งบิดามารดาทรงพระคุณ ทนุบำรุงข้าพเจ้าเป็นประมาณ ข้าพเจ้าถามโดยซื่อ นิดหนึ่งไม่ได้คิดข้างน้อยใจว่าตัวต้องมาห่างพระเจ้าอยู่หัวเลย จะเด็ดแซงใส่หน้าเครียดเฉยซะเป็นครู่ แล้วก็ทอดใจใหญ่ นั่งพินิจหน้านางนั้น หนึ่งว่าเกิดปั่นป่วนลังเลยิ่งขึ้นภายในแล้วว่า ข้าพเจ้ามาเห็นตัวชั่วช้ากว่าชายทั้งปวงแล้ว ซึ่งมาเกิดอารมณ์หนึ่ง แล้วเดือดดาลทะยานเอาแต่ภริยาหนึ่งที่สำแดงความรักระลึกชายสามีมังตราก็เป็นเจ้านายทรงพระคุณยิ่งใหญ่ของข้าพเจ้า มุกอายสำแดงให้ประจักษ์ว่าจงรักภักดีในพระเจ้าอยู่หัว ก็ควรแก่ข้าพเจ้าผู้ข้าจะพลอยยินดี แต่นี้มีอกุศลอย่างหนึ่งตามทันตัวข้าพเจ้าแล้ว ก็กลับริษยาความซึ่งมุกอาย ภักดีต่อพระเจ้าอยู่หัว เยาวนารีผู้นั้นฟังความนี้ สำคัญต้นปลายยังไม่ติด ชำเลืองดูบุเรงนอง เห็นหน้าเครียดว่าพูดจริงจังอยู่ ก็ก้มหน้าคิดหลากใจ เจ้าหนุ่มมหาอุปราชก็ถามซ้ำว่า ซึ่งข้าพเจ้าได้รู้จักคบหาด้วยท่านนี้ วานมุกอายตอบตามจริงอย่างหนึ่งว่า ท่านรู้สึกชั่วดีด้วยข้าพเจ้าฉันใด มุกอายใคร่ประจบให้ชอบอัธยาศัยคนบุญใหญ่ผู้นั้นก็ว่า ข้าพเจ้าก็ถือท่านเป็นผู้ทรงคุณ พระคุณที่อย่างสูงผู้หนึ่ง ซึ่งว่าทั้งนี้ มิได้ยอท่านซึ่งหน้าเลย ข้าพเจ้าอายุน้อยก็พอรู้คิด ก็เห็นว่าซึ่งพระเจ้าอยู่หัวเมตตาข้าพเจ้า ก็เพราะมีข้อผูกพันเกี่ยวเนื่องแก่กันโดยธรรมดามนุษย์หรือคนผู้อื่นเอ็นดูเวทนาข้าพเจ้า ก็ด้วยภักดีพระเจ้าอยู่หัวเนื่องมาดุจกัน แต่เจ้ามหาอุปราชท่านนั้น เป็นคนคู่พระทัยพระเจ้าอยู่หัว ว่าโดยฐานะท่าน ข้าพเจ้าก็เหมือนของน้อยสิ่งหนึ่ง ไม่จำเป็นท่านจะแผ่เมตตามาสู่ข้าพเจ้า เพราะเนื่องมาแต่ใครจะเอาพระทัยพระเจ้าอยู่หัวเลย ข้าพเจ้ารู้คิดดังนี้ ท่านหว่านพระคุณใดมาสู่ข้าพเจ้า ถือว่าผ่องแผ้วยิ่งกว่าคนทั้งปวงแผ่เมตตามา ข้าพเจ้าจึงเทิดพระคุณท่านไว้ที่สูง เจ้ามหาอุปราชท่าน แคลงใจในความกตัญญูรู้คุณสถานใดหรือ จึงสอบเอาดังนี้ เจเด็จก็ว่า ข้าพเจ้าสอบทั้งนี้ เพื่อให้แน่แก่ใจ ท่านรู้ระลึกความดีไมตรีของข้าพเจ้าได้ แล้วแลข้าพเจ้าจักได้ถือความดีแห่งตัวสิ่งนี้เป็นเดิมพันขอของแต่ท่านอย่างหนึ่งแต่นี้ต่อหน้าข้าพเจ้าแล้ว มาดว่าท่านจะอยู่ด้วยพระเจ้าอยู่หัวหรือไม่ก็ดีขอเสียท่านจงสำรวมอย่าแสดงความภักดีประสาเมียภักดีผัว ให้ตำหูตำตาข้าพเจ้าสิ่งนี้ท่านยังจะให้ข้าพเจ้าได้หรือไม่ได้ มุกอายก็นิ่งอยู่ครั้นจะเด็ดเร่งเร้าเอาซ้ำแล้วนางนั้นก็ย้อนถามเอาว่า ท่านปรารถนาสิ่งใดเป็นสำคัญ จึงขอดังนี้เจ้าหนุ่มพี่เขยก็ว่า ข้าพเจ้าหวังสิ่งใดนั้นท่านอย่าล่วงรู้เลย ข้าพเจ้าขอด้วยแผลเรื้อรังหนองกลัดในอกเพราะยังทรมานน้อยและมิได้อุดจาดเสมอด้วยตายโดยหัวหลุดจากกาย มุกอายยินฉะนั้น พอรู้ทันความคิดว่าบุเรงนองแทะโลมเป็นกลสวาทด้วยตัว ความซึ่งเกรงประมาทแต่ต้นก็คลายลง ค่อยมีแก่ใจต่อปากต่อคำด้วยเจ้ามหาอุปราชแลว่า บุเรงนองท่านขอเป็นการคลุมเครือ ทั้งนี้ข้าพเจ้ามิอาจตกปากยอมแก่ท่านทั้งที่ยังมืดมน ข้าพเจ้าได้ลำดับคุณท่านให้ได้แจ้ง ว่าเป็นที่สูงอยู่แล้วก็น้อยใจซึ่งท่านมาเกรงอันตรายเพราะกลัวข้าพเจ้าจะเผยปากคำท่าน จะเด็ดแซงทำเป็นเรือโกรธแล้วแลเจรจาหลุดออกมาด้วยความวู่วามว่า ซึ่งเราริษยามังตรานั้น ยังไม่ได้เสมอคนอีกผู้หนึ่งเสียอีกด้วยมังตราคือผัวอันชอบธรรมแห่งมุกอาย แต่นี้สมิงสอตุดคือใคร แลมีใดวิเศษยิ่งกว่าเราเล่า มุกอายคนงามประหลาดจึงทอดตัวทอดใจลง ยินดีด้วยสมิงสอตุด แต่ละเจ้ามุกอายยินกระนั้น มาดว่าความทั้งนี้ ตัวรู้ตัวดีอยู่แล้วว่าบุเรงนองรู้ แต่มาต้องคำระบุจังหน้ากระนั้น ก็ระงับความสะดุ้งกลัวมิได้ กระทั่งมือที่คอนพายน้อยทั้งสองนั้น สิ้นกำลังคอนพาย ครั้นแล้วความคิดอย่างใหม่เข้ามากระทบ ด้วยบุเรงนองผู้นี้แต่เดิมนั้น สมิงสอตุดชูรักตัวก็แจ้งลักษณะไว้ ประดุจบุเรงนองจะมาเป็นขุนศาลชำระความผิด แต่การอันประจักษ์ต่อหน้าบัดนี้ มิเห็นลักษณะบุเรงนองสมดุจชูรักแห่งตัวกังวลเลย เจ้าหนุ่มมหาอุปราชคนมีอำนาจยิ่งใหญ่ในแผ่นดินบัดนี้ สำแดงลักษณะชัดเหมือนมานพสามัญผู้หนึ่ง อันกำเริบแต่ความหึงหวงคู่ขันแห่งตัวเป็นประมาณ มุกอายรำลึกไปข้างเนื้อความกรณี ก็ค่อยคลายที่หวาดกลัวบุเรงนองในลักษณะขุนศาลชำระความผิด สำคัญเอาคนผู้นี้ คือชายที่เข้ามาทามสวาทตนผู้หนึ่ง และน้ำใจก็หวั่นไหวไปตามทำนองโลกี แลบุเรงนองกยอดินนรธาเจ้ามหาอุปราชผู้นี้ไม่ว่าจะแข่งด้วยวัยหรือด้วยวุฒิกระทั่งถึงความโอนอ่อนแช่มช้อย ในลักษณะเจรจาพาทีเล่า ถึงสมิงสอตุดซึ่งรักไว้เป็นชู้ ก็เทียบคนผู้นี้ไม่ได้เลย มุกอายตระหนักอยู่ภายในดังนี้แล้ว ซึ่งมาปะบุเรงนองเจรจาให้รู้ว่าใครฝากสวาทด้วยครั้งนี้ ก็ก่อให้เกิดความลังเล และความหวาดกลัวภายในอันเกรงอยู่ว่าบุเรงนองจะคาดคั้นเอาให้จงได้ความผิดแห่งตัวแต่ก่อนนั้นก็ปราดไปสิ้น ยามนี้ก็มีแต่ความคิดซึ่งว่า เจ้าหนุ่มเจรจาด้วยตัวชนี้ จะผูกพันด้วยตัวจริงแท้แน่นอนหรือไร มุกอายบังเกิดความหวั่นไหวในอกชนี้แล้ว ก็กล้าทำเสียงแข็งด้วยคนมีอำนาจว่า ไฉนบุเรงนองท่านจึงว่า ข้าพเจ้ามายินดีด้วยสมิงสอตุด เจ้าหนุ่มก็สวนเอาทันทีนั้นว่า ทั้งนี้ สมิงสอตุดระบุเอง และเรายินสมิงสอตุดระบุแล้วความเสียดายเสียใจนั้น ก็เกิดขึ้นเป็นที่หนักหน่วงถึงสองประการ หนึ่งเสียดายโดยวิสัยยินข่าวหญิงหนึ่ง อันตัวรักไว้ มาประพฤติเสียอย่างนั้นอย่างหนึ่ง และเสียดายซึ่งหญิงนั้น มาเสียแก่คนอันค่าราคาตัวก็น้อยแสนน้อยนั้นอย่างหนึ่งความเสียดายที่กลุ้มสุมดวงจิตหนักหน่วงก็บังเกิดขึ้นถึงสองประการ ข้อที่ยินข่าว ท่านมาประพฤติเสียนั้นตื้นเผินไม่จำเป็นจะอธิบายแล้ว ก็เหลือแต่อยากพูด คือความเสียดาย ซึ่งท่านมาเสียแก่สมิงสอตุดคนปากโป้ง และน้ำใจไม่ได้องอาจ แก้เกี้ยวจะเอาตัวรอดสถานเดียว มุกอายนั้น แกล้งการที่สมิงสอตุดทำไว้เหมือนกล่าวโทษตนแล้วแต่ทำไม่รู้ซักเอาว่าสมิงสอตุดบังอาจระบุว่า ข้าพเจ้าผูกพันด้วยเป็นเนื้อความแก้เกี้ยวฉันใด เจ้าหนุ่มก็เล่าให้ฟังตามจริง ที่สมิงสอตุดบอกเล่ากับตัวโดยละเอียดทั้งสิ้นแล้วว่า มุกอายท่านอย่าเพิ่งค้าน หรือรับสมจริงดุจคำคนรักแห่งท่านระบุก่อน วานให้ท่านอยู่โดยสงบ และฟังความสำคัญจากเราให้ตลอดเถิด เบื้องนั้นเรือน้อยมาถึงฝั่งข้างหนึ่งใต้เงาไม้ที่ร่มรื่น แลตลิ่งยื่นเป็นแหลมมิดชิดชอบกลแล้ว เจ้ามหาอุปราชก็แวะเรือเข้าที่นั้น ประสงค์จะหยั่งน้ำใจนางนั้นให้ถนัดก็วาดหัวเรือทางที่มุกอายนั่งให้เกยตลิ่ง และมุกอายอาจเหยียบดินได้สะดวกแล้ว แลว่า เป็นไรเป็นกัน วันนี้เราไม่ได้กลิ่นผ้าคล้องไหล่มุกอายให้กลิ่นกายชาวยักษ์หายผิวประหลาดผู้นี้ไว้ครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วก็ไม่ขอถอยเรือจากที่นี้เลย ว่าแล้วก็ขยับกระชั้นทำอาการดั่งจะต้องเอาชายผ้าอังสะ หวังจะดูทีท่านางยักษ์หายว่า จะมีน้ำใจรังเกียจแก่การชู้สาวเอาตัวหนีขึ้นตลิ่งเสียหรือไร แต่นางยักษ์หายตัวโปรด หากระถดขยื่นประการใดไม่ รวบแต่ชายผ้าไว้พอเป็นกิริยาแล้วว่ากระไรเจ้ามหาอุปราชท่าน จึงทำการให้ความผิดมีมาตกแก่ข้าพเจ้า เจ้าหนุ่มก็แจ้งทันเล่นั้นก็ทอดใจใหญ่รำพึงแต่ในอกว่า ดูดูหญิงนี้เหลาะแหละ ไว้ตัวไม่สมหญิง สำหรับบุญตะเบงชเวตี้เลย การนี้ดีร้ายจะมีความผูกพันด้วยสมิงปลัดวังเป็นอันแม่นแท้แล้ว บุเรงนองใคร่จะล้วงกิริยานั้นจนชัดแจ้ง หากจะต้องผ้าอังสะให้ประจักษ์ นางนี้ดีชั่ว ก็ได้ชื่อว่าเป็นบริจาริกาพระเจ้าอยู่หัวแล้วจะถูกต้องเหมือนเลียมโลมนางในใช่ลักษณะเสวกามาตประพฤติ ก็ได้แต่ทำอาการดุจกำเริบสวาท และมองนางนั้นด้วยความอาลัยแล้วว่า แม้นข้าพเจ้าจูบชายผ้าไหล่ท่าน และท่านเต็มใจในจูบ ไฉนจะเป็นโทษแก่ท่านผู้เดียว สิโทษนั้น จะมิพลอยได้แก่ข้าพเจ้า มุกอายตระหนักกิริยาอันเจ้าหนุ่มทอดใจใหญ่ พิษความสวาทภายในพลุ่งพล่านอยู่ ไม่อาจคิดเป็นอื่น นอกกว่าคนอันเริ่มจะประสานความปฏิพัทธ์ต่อกัน จึงค่อยว่า แม้นความทั้งนี้รั่วรู้ถึงองค์จักรพรรดิตะเบงชเวตี้ หากเป็นผู้อื่นโทษทันความผิดก็คงพลอยได้ดุจข้าพเจ้า แต่เจ้ามหาอุปราชท่านนี้ ความชอบคนทั้งแผ่นดินย่อมรู้ และเป็นพระบรมวงศ์สนิททั้งรักไว้ ประหนึ่งดวงพระทัยพระเป็นเจ้าอีกเล่า ข้อหมางพระทัยเพียงเท่านี้หรือ จะเป็นโทษแก่เจ้ามหาอุปราชบุเรงนอง ส่วนข้าพเจ้านี่สิ นอกกว่าจะได้โทษสถานตัวประพฤติมิชอบแล้ว ยังความที่ขณะพระเจ้าอยู่หัว ไม่อาจเอาโทษแก่ท่านอันเป็นของสุดรัก ก็จะเวนโทษท่านอันนี้มาใส่ข้าพเจ้า ให้สมกับที่น้อยพระทัย และไม่อาจทำสิ่งใดแก่ท่านได้ช้ำเสียอีก เวทนาข้าพเจ้า อย่ากล่าวสิ่งนี้แก่ข้าพเจ้าเลย เจ้าหนุ่มแซงทำเครียดแล้วว่าท่านกล่าวเป็นมัทุรสทั้งนี้ ท่านเกรงอำนาจข้าพเจ้า ไม่อาจตัดรอนโดยกระด้าง หรือว่าโดยน้ำใจยังมิสิ้นอาลัยสมิงสอตุด